น้องมุกดานรินทร์รักครับ พี่บีธีรพงศ์ครับ พี่ธนิตจิตนุกูลครับ คุณบัณฑิตทองดีครับ อาจารย์ไก่ด้วยนะครับ ยะสกะชัยสอนครับ คุณนพพลมณีพันธ์ครับ อาจารย์แม่ดรทิติรัตน์วิชัยดิษฐ์ครับ อาจารย์มายประภาดาวิชัยดิษฐ์ครับ และขอเรียนเชิญคุณศิวพลสันหพานิชครับ คุณสิริพรแสงเพชร คุณกันทชิตสรันบัณฑิต และคุณรัตนาวดีสุริยวนากุลครับ ด้านหน้าพิธีเลยครับ
เทวยังนำแสดงโดยเทวาภูมาแดนสีเทวายังอุปัตมุกดาเทวานังอุปัตตวาเดชบารมีปีชาคนเทวานังมหาราชากุเมวาโสมหาปมมากมามยังพันเตปาโมกังโอ
เป็นวันดีก็เป็นการเปิดปั้นฉายสตูดิโอด้วย แล้วเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของปั้นฉายสตูดิโอก็คือทางพี่ปัดเองแล้วก็พี่เองทางพี่ปัดเองกับผู้อำนวยการสร้างและผู้อำนวยการผลิตร่วมกันก็คือตั้งใจอยากจะให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ คือจริงๆมีการเตรียมตัวมาแบบสองปีกว่าแล้ว แล้วก็ถึงเวลาและถึงความพร้อมก็คิดว่ารวมทั้งทีมงานต่างๆ ก็ ตั้งใจแล้วก็อยากให้ทุกอย่างออกมา ดีที่สุดนะฮะ ส่วนรายละเอียด ภาพยนตร์ก็เดี๋ยวจะเป็นในรายละเอียดของทางพี่ปัดนะครับ
ก็จริงเราชอบภาพยนตร์ทุกแนวอยู่แล้วเพราะเราเราเป็นคนรักหนังนะครับแต่แต่ว่าเรื่องพระไม้เป็นภาพยนตร์ที่อ่าเนื้อหาน่าสนใจแล้วก็มีความแตกต่างที่เราสนใจคืออ่าเขาพูดถึงความหมายพระพุทธรูปแตกต่างจากจากที่เรารู้จักนะครับแค่บอกว่าห้ามนำเข้าบ้าน
อืม
ในขณะที่เราก็จะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นสิ่ง วัตถุมงคลแล้วอยู่ๆมาบอกว่าเป็นวัตถุอันตรายแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วครับ
มองว่าเป็นการเล่าเรื่องแบบอีสานใหม่ เล่าให้ฟังเขา
ครับก็
อืม
จริงๆอ่าเริ่มต้นจากผู้กำกับอ่ะอาจารย์นิยมมีผู้กำกับสองท่านอาจารย์นิยมกับอาจารย์ปรีชาอาจารย์นิยมเป็นผู้ทำวิจัยเรื่องพระไม้
ได้อาจารย์นิยม
เป็นพระไม้อีสานครับ ซึ่งจากที่ผมได้รู้จักอาจารย์นิยมก็ได้เห็นอ่าสิ่งที่อาจารย์นิยมตั้งใจจะทำผมจึงสนใจโปรเจกต์นี้แล้วก็เนื้อหาต่างๆในรายละเอียดของพระไม้อาจารย์นิยมแนะนำได้ไหม
ครับ
สั้นๆก็ได้
ครับเนื่องจากว่าเราเป็นครูที่สอน
อาจารย์นี้ได้เลย
เราเป็นอาจารย์ที่สอนภาพยนตร์เราก็จะเห็นปัญหาว่าเวลาที่เราจะทำทำหนังขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ทำโดยปราศจากฐานความรู้ โดยเฉพาะความรู้ที่ปัจจุบันนี้เราใช้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้จึงมาจากวิจัยกว่า ยี่สิบ ปีที่สะสมเพื่อที่จะหามุมมองที่เหมาะ ทำหนังให้มันสนุก แล้วประกอบกับเราได้มีโอกาสพัฒนาบท ถอด ดี เอ็น เอ ของปรัชญาปิ่นแก้วจาก หกร้อย คนมาเป็น สิบเก้า คนเพื่อจะหา logline เพื่อนำไปสู่การทำบทที่ดีที่สุด เพราะมันเพราะฉะนั้นพระไม้นอกจากจะเป็นหนังที่สนุกแล้วยังมีข้อมูลที่เป็นจริงที่เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านในอีสานครับ
จริงๆ ก็ มันก็จะพูดจะความเชื่อก็ก็มันมีหลายๆอย่างมันมาลงตัวที่สองคนนี้เพราะว่าด้วย จริงๆเคมีด้วยเนาะแล้วก็จริงๆจากบทของตัวนักแสดงนำของทั้งสองท่านด้วยมันมีอะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องของความเชื่อ การเอ่อสืบสวนการเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหลายๆอย่างในเรื่องเรื่องนี้คิดว่าสองคนน่าจะถ่ายทอดภาพยนตร์เรื่องพระไม้ออกมาน่าจะดีที่สุดนะครับ
ก็ ดีใจค่ะดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมา ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นผลงานแรกที่ก้าวออกมาด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสมุกก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็วันนี้ฤกษ์ดียามดีก็ได้บวงสรวงให้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ทุกๆคนในการที่จะเปิดกล้องในมกรานี้ก็ดีใจมากๆ
ก็ ดีใจครับผมที่เอ่อได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องพระไม้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมที่อ่าให้โอกาสพลนะครับได้อ่าเขาเรียกว่าฉีกบทบาทอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับผมแล้ววันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
เลยมองว่าหากเราเอาความเชื่อเหล่านี้นะครับที่อยู่ที่อยู่ในสังคมอีสานที่ยึดยึดยึดแน่นยึดติดดินเหนียวแน่นกันอยู่แล้วเนี่ยเอามาเป็นเป็นหนังแล้วก็ความเครียดแค้นทุกอย่างมันมันเข้าไปอยู่ในก้นบึ้งในจิตใจมนุษย์มนุษย์เนี่ยแล้วสมมติว่าไอ้ความความเครียดแค้นเหล่านั้นน่ะมันหลุดออกมาจากความเป็นมนุษย์เนี่ย ทุกอย่างมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็มองว่ามันน่าจะมีความบันเทิงอยู่ในหนังมากพอสมควร แล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นมิติใหม่ของของหนังในแนวนี้ด้วยครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ทุกท่านยังอยู่ก่อนนะครับช็อตที่สองขออนุญาตเพิ่มเข้าไป